สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ KYLLED นะครับ So yun guys, welcome back. So it's the 9th episode of the Oxygen the Series. So medyo malapit na tayo sa dulo guys. Malapit na rin tayo dun sa malaking problema na magaganap, okay? So yun, excited na akong malaman kung ano nga ba yung mangyayari dito sa episode na to. Let's do this. Let's watch it. Ayan na siya.
ครับ
Ay, wala si Pipo.
ปล่อย ปล่อยมูนะ ปล่อย ปล่อย
ผมจัดของอยู่ดีๆอ่ะไอ้หมอนี่ก็ปีนหน้าต่างเข้ามาสงสัยจะมาขโมย
ปล่อย มูไม่ได้มาขโมยของ มูมาเอาจดหมายของมูล ปล่อย
จดหมายอะไรเหรอครับ เอาน่า ที่เนี่ยบรรยากาศดีนะครับ น่าจะมีอะไรให้ก้าวเล่นแก้เบื่อแน่นอน
งั้นเริ่มจากของกินเลยดีไหมครับ ผมหิวจะแย่แล้วอ่ะเหนื่อยเหนื่อย
ได้ดิ งั้น เริ่มจากนี้ก่อนเลย
Mahilig talaga siyang mag-ano ng ulo.
ให้มึงเหอะ
ไปครับไปกินข้าวกันปะ
อุ้ย
มาแล้ว
น่าทานทั้งนั้นเลยครับ
Mukha talagang pagkain to.
กินกัน เยอะๆนะทุกคน
ครับผม ขอบคุณนะ ครับ
Feel ko pagkain lang pinunta niya dyan.
เออ แล้วนี่กีกับเพื่อนๆจะอยู่กันสักกี่วันล่ะ
น่าจะสัก2-3 วันนะครับ
อืม
Feel ko talaga pupunta si Pipo. Hahabol siya.
ยอมแพ้แล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับ คุณคิม
<laughs> Itong dalawa na naman.
เชื่อหรือยังล่ะ ว่าฉันน่ะขยันทำกายภาพบำบัด ฟิตแบบนี้เนี่ยหมอเพิร์ต้องให้ฉันไปเที่ยวกับเข็มแน่เลยอะ
นี่คุณขิม นอกจากสุขภาพกายแล้วเนี่ย สุขภาพใจก็สำคัญนะครับ ก่อนไปตรวจร่างกาย เราไปหาอะไรทำคลายเครียดกันดีไหมครับ เช่นดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม หาอะไรทำคลายเครียดเหรอ
<laughs> Nagdada moves siya.
จริงๆเนี่ยฉันก็มีที่หนึ่งที่อยากไปพอดี
ที่ไหนเหรอครับ ผมว่างนะ ไปเป็นเพื่อนได้
งั้นไปทำบุญที่วัดกัน
ครับ
Akala niya siguro may pupunta ang iba.
Bongga yung banana na plushies ng bata.
น้องมูนทำอะไรอยู่ ล่ะครับ ให้พี่ ช่วยไหม
Banana ba yun or moon?
ไม่ได้
Ay, moon.
มูนสัญญากับครูใหญ่ว่ามูนต้องทำด้วยตัวเอง
ครูใหญ่ให้น้องมูนปลูกต้นไม้นี่เหรอครับ
ใช่ครับ ครูใหญ่สั่งว่าถ้าปลูกให้มันโตได้จะให้น้องมูนปลูกลงดินจริงๆ
ท่าทางนายคงไม่ได้ปลูกบนดินจริงๆหรอก โซ
Inaaway na yung bata.
งั้นถ้าพี่ให้น้องมูนปลูกต้นไม้ลงดินจริงๆน้องมูนจะยอมเรียนกับพี่ไหมครับ
ก็ได้ครับ
เรามา ที่นี่ทำไมเหรอครับครูยิ้ม
Bobolahin lang yung bata.
ครูยิ้ม
ก็ครูชอบยิ้มไงคะ คุณครูยิ้มแล้วน่ารัก
<laughs>
แล้วถ้าเกิดพี่เป็นครูยิ้มแล้วพี่คนนี้เป็นครูอะไรครับ
ครูหล่อ
และรวยด้วย
โซครับ
แล้วพี่ล่ะพี่ครูอะไรเอ่ย
ครูกระต่าย
เดี๋ยว ไปเอามาจากไหนเนี่ยใครเป็นคนสอน ไอโซ
เอาละครับทุกคน
Kokatay.
วันนี้ครูจะสอนให้ทุกคนปลูกผักของตัวเองเป็นครั้งแรก ดีไหมครับ
ดีครับ
แต่มีข้อแม้ว่าทุกคนจะต้องปลูกด้วยตัวเองทุกขั้นตอนสัญญาไหมครับ
สัญญาครับ
งั้นเริ่มได้เลยครับ ไหวไหมครับโซ ให้พี่ช่วยไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ ผมทำเองดีกว่า อีกอย่างผมว่ามันก็สนุกดีอะ
งั้น โซช่วยปลูกแปลงนู้น แล้วก็ไปขุดแปลงนู้นด้วยนะครับ
ได้ครับ
Walang magawa kung hindi dahil na lang masabi.
เรียบร้อยน้องภู
ผมไม่ใช่น้องภูผมชื่อสแตม
เราอะน้องภูถูกแล้วครับ น้องอาคิระอ๋ออาคิระเป็นลอลิง น้อง นี่เรียบร้อยไปปักเลยมาคนต่อไปชื่ออะไรครับ
Parang pareho kami ni So. Mahilig mang-asar ng bata. Ayan na si Pipo.
โอ้ยโซจะมาขวางทำไมเนี่ย
ไอ้กระต่ายเพี้ยน
พี่บูมาได้ไงอ่ะพี่ไหนพี่ว่าพี่ติดงานไง
กูมาแล้วมันไม่ดียังไง
ครูกระต่ายเอาขาลงถือว่าแพ้ต้องโดนทำโทษพวกเราลุย
โอ้ยเดี๋ยวถ้าใครเข้ามาทำอะไรครูนะโดนเพื่อนครูเอาคืนแน่เพื่อนครูเนี่ยดุมากด้วยพวกเธอรับมือกันไม่ไหวหรอก ว้ายโอ้ยพี่บูโอ้ยหยุด โอ้ย
<laughs> Bakit yung pagtulak niya?
เฮ้ยโตไปเลยหนีไป
Ang cute. Hala, feeling ko talaga crush niya rin si Doktor.
หมอว่าไงอะ สรุปได้ไปน้ำตกไหม
ไม่ได้ ไม่ได้แข็งแรงแบบนี้มานานแล้ว
Crush niya si Doc.
ฮัลโหลฮัลโหล เฮ้ยพ้นเข้าเวรแทนกูเหรอวะเฮ้ยอย่างนี้กูก็ไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลเลยดิ เออแค่นี้แหละ
Yung itsura ni Kem.
เอ้า เอ้ามาได้ไงอ่ะเมื่อกี้ไม่เห็นเลยเนี่ย
นี่ลุงว่างเหรอ งั้นไปน้ำตกกับพวกผมไหมอะ
จะดีเหรอ
ดีสิฉันก็อยากให้คุณไปด้วยนะ
จริงเหรอ
จะได้มีคนขับรถให้ไง เนอะ
ครับนะ
Driver. Ano kaya drawing ng bata? <clears throat> Bakit kaya hindi niya sinama yung mother niya? Feeling ko sando lahat ng damit ni So. O sadyang pinapakita yung dito niya.
กีตาร์ดูของใครอยู่เหรอครับ ของน้องมูนนะครับ อันนี้น้องมูน
ครับ
อันนี้ครูใหญ่ แล้วทำไมน้องมูนไม่วาดรูปแม่น้องมูนด้วยล่ะครับ
เพราะแม่ของมูนคือครูใหญ่ครับ
น้องมูนรู้อยู่แล้วเหรอครับ
ครับ เพราะว่ามูนเคยแอบเห็นครูใหญ่เขียนจดหมายเป็นแม่ส่งมาให้มูนครับ
แล้วน้องมูนไม่โกรธเหรอครับ
ไม่โกรธครับ เพราะมูนรักครูใหญ่ มูนอยากให้ครูใหญ่กลับมาเร็วๆครับ
พี่เข้าใจแล้วเหรอครับ ว่าทำไมแม่ใหญ่ถึงอยากให้เรามาที่นี่
Kaso wala na si ano. Wala na si Big Mama.
คงเพราะสิ่งนี้ใช่ไหมครับโซ เทโทรมาครับ
Hala, baka mamaya problema naman yung mangyari next week.
ฮัลโหล
ในความฝันที่มีเธอกับฉัน ทุกๆช่วงเวลาที่เดินไปด้วยกัน
Ay, next week na, guys.
ใต้แสงดวงตะวันที่สองเรายืนอยู่ข้างกัน
Walang masyadong nangyari itong episode na to.
ยิ่ง ทำให้มีความหมาย
มูนจะไปน้ำตกด้วย
ไปไม่ได้ ครูเขาจะไปเที่ยวกัน จะไปกวนครูเขาทำไม
ผมบอกแล้วว่าอยู่กับผมเนี่ย ไม่เหมือนอยู่กับคนอื่นๆที่พี่เคยเจอมาเลยใช่ไหมแล้วถ้าได้เจอคนนั้นแล้วเนี่ย ไม่ว่ายังไง ก็ห้ามปล่อยให้หายไปไหน
So, mas magkakaroon sila ng time itong dalawa. So, yun guys, that's all for today. I hope you enjoyed this video. So, if hindi mo pa napapanood yung previous video ko, just check it on my vlog. So, that's all for today. I hope you enjoyed this video. ขอบคุณครับเจอกันนะครับ Bye bye!